ท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านรองนายกทวีเจริญวิเศษรองนายกเทศมนตรีเทศบาลแหลมงอบ ได้นำอสมแกนนำอสมเจ้าหน้าที่ แล้วก็รองปลัดเทศบาลนะครับแล้วก็ประธานอสม มาด้วยนะครับก็หลายสิบชีวิตนะครับวันนี้มาบ้านบ่อมะกรูดมาให้กำลังใจการทำงานของคนบ้านบ่อมะกรูดที่เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานวาระแห่งชาติทุกเรื่องเลยครับปัญหาสังคมปัญหายาเสพติดปัญหาอาชญากรรมปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับการเมืองการปกครองที่นี่ปฏิรูปหมดนะครับตั้งแต่ปี 2541 มาแล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดตรงนี้นะครับเป็นการแก้ไขอย่างบูรณาการไหนๆมาแล้ว อยากจะฟังท่านรองนายกทวีนะครับแสดงความรู้สึกกับการมาบ้านบ่อมะกรูดได้เห็นอะไรแล้วอยากจะทำอะไรแล้ว มันจะเป็นอะไรต่อไปครับบ้านเมืองนี้ครับเชิญครับท่านครับ
วันนี้ได้พาคณะอสม สมาชิกสภาเทศบาลเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลแหลมงอบมาศึกษาดูงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นับว่าเป็นบุญที่ได้มาหมู่บ้านนี้ซึ่งผมเองและคณะเนี่ย ยังไม่เคยมาเลยนะฮะแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการยกย่องได้รางวัลเยอะแยะได้ประกาศนียบัตรหลายหลายหลาย หมู่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นหมู่บ้านกองทุนพระราชทานซึ่งนับว่าเป็นบุญของชาวแหลมงอบชาวเทศบาลแหลมงอบอสมแหลมงอบคณะเจ้าที่แหลมงอบที่ได้มาดูงานในวันนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานกองทุนเนี่ย ได้บรรยายสรุปได้ให้เราดูเห็นภาพของ หมู่บ้านนี้แล้วก็เห็นว่าโอ้โหสุดยอดสุดยอดนะขอสุดยอดชาวแหลมงอบอ่ะ พอฟังแล้วเนี่ย ด้วยแรงศรัทธาด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นน่ะเกิดความรักท่านกันไปแล้วนะคิดว่าสักวันใดวันหนึ่งคณะมาอีกก็ท่านคงต้อนรับด้วยดีนะครับ ครับขอขอบคุณครับ
ให้ท่านรองปลัดอีกสักท่านครับรองปลัดครับ แสดงความรู้สึกหน่อยครับท่านครับ
ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้อง บ้านบ่อมะกรูดที่ให้การต้อนรับพวกเราชาวเทศบาลตำบลแหลมงอบจังหวัดตราดด้วยความยินดียิ่งนะครับ พวกเรามาในวันนี้ก็ได้รับความรู้ ความเข้าใจและปัญหาต่างๆ ที่พวกเราอสม ที่ประสบปัญหาและยังไม่แจ่มแจ้งเมื่อได้มาวันนี้ได้รับความรู้ได้ประสบการณ์ต่างๆของท่านประธานแล้วก็ท่านสมาชิกอสมให้ความรู้ความกระจ่างกับเราแล้วก็เราจะนำ สิ่งดีๆปัญหาต่างๆที่นี่ได้แก้ไขและประสบความสำเร็จไปแก้ปัญหากับ ให้กับพี่น้อง ชาวตำบลแหลมงอบ ให้มี ทำงานได้ประสบความสำเร็จ อย่าง พี่น้องชาวบ่อมะกรูดต่อไปขอบคุณครับ
อยากจะให้ฟังท่านประธานอสมนะครับแสดงความรู้สึกนะครับพี่ครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะเป็นนิมิตหมายที่ดีอะค่ะ เราได้รับความรู้จากชุมชนต้นแบบบุคคลต้นแบบและอีกหลายหลายอย่างที่เป็นต้นแบบให้เราได้เราขอว่าจะนำไปปฏิบัติ และไปบำบัดทุกข์ให้ประชาชนนะคะ ในวันนี้นะคะมีอีกหลายหลายคนนะคะที่ไม่ได้มาในวันนี้ เราถือว่าวันนี้เราเป็นผู้ที่ถูกพระเจ้าเรียกอะค่ะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้มาถือว่าพระเจ้ายังไม่ได้เรียกนะคะ ขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ ท่านรองนายกทวีเจริญวิเศษท่านรองปลัดท่านประธานอสม ของแหลมงอบนะครับบ้านบ่อมะกรูดไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากจะทำสร้างแต่ความดีให้กับแผ่นดินนี้ต่อไปนะครับแล้วเราคิดว่าสองแผ่นดินแผ่นดินแหลมงอบกับแผ่นดินบ้านบ่อมะกรูดต้องเป็นบ้านพี่บ้านน้องครับท่านผู้ชมครับคิดดีพูดดีทำดีคบคนดีมาสถานที่ดีๆยกย่องความดีแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีขณะนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะให้พี่น้องแหลมงอบเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดของจังหวัดราชบุรีครับรายงานสดจากบ้านบ่อมะกรูดหมู่ที่ 7 ตำบลบ้านค้ออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี www.makroot.com ประเทศไทยครับ